กำลังซื้อวูบฉุดตลาดไอทีปี 56 ติดลบ 4% ธุรกิจไอทีหวั่นการเมืองฉุดตลาดปี 57 ตลาดฮาร์ดแวร์ของคอมพิวเตอร์ก็หดตัวลงไป 4% ในปีนี้ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา นี่เป็นโครงการที่จัดทำร่วมกันระหว่าง สวทช.กับทางกสทช.เขามีการจัดทำโครงการไปสำรวจมูลค่าตลาดฮาร์ดแวร์และการสื่อสารของประเทศไทยประจำปี 2556 และมีการคาดการณ์ไปยังปีหน้า 2557 ปรากฏว่าตลาดคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ของไทยปีนี้มีมูลค่าประมาณ 87,435 ล้านบาท หดตัวลงจากปีที่แล้ว 2555 ประมาณ 4% หลักๆเขาบอกว่ามาจากสภาวะเศรษฐกิจของประเทศที่ชะลอตัวลงมาดูการเติบโตของมูลค่าตลาดกันนิดนึงค่ะ ตั้งแต่ปี 2553 90,900 ล้าน เติบโตมา 13% แต่หลังจากปี 54 ค่ะ มีมูลค่าตลาด 93,500 ล้านบาท โตขึ้นมาอีกเพียงแค่ 2.9% จากนั้นก็เป็นขาลงมาตลอดค่ะ 2555 91,100 ล้าน ลบลงไป 2.6% หนำซ้ำ 2556 ก็คือปีนี้นะคะ ประมาณกันอยู่ที่ 87,400 ล้านบาท ลบลงไป 4% ยังดีค่ะ ปีหน้าฟ้าใหม่ 2557 คาดการณ์ว่าน่าจะโตได้สัก 4.3% ไปอยู่ที่ 91,100 ล้าน แต่ก็ว่ายังไม่สามารถสูงกว่าปี 2554 ที่ 93,500 ล้านได้นะคะเขาบอกว่าหลักๆที่กระทบกับตลาดตรงนี้มาจาก 3 เรื่องด้วยกัน อย่างแรกเลยคือกำลังซื้อของผู้บริโภคตอนนี้ลดลงค่ะ เพราะว่าถ้าครัวเรือนเป็นคนซื้อหลักๆเนี่ย เขาไปลดค่าใช้จ่ายลง ในขณะเดียวกันก็ยังไม่มีโครงการขนาดใหญ่จากภาครัฐที่จะเข้ามากระตุ้นนะคะ และก็เป็นเรื่องของโครงการ FTTX ที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นสายไฟเบอร์ใยแก้วในการให้บริการอินเทอร์เน็ต ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นไปตามเป้าหมายการใช้อินเทอร์เน็ตเยอะมากขึ้น ก็จะต้องมีเครื่องลูกข่าย หรือว่า PC Notebook นี่แหละค่ะที่เพิ่มมากขึ้น พอโครงการตรงนี้ไม่เป็นไปตามเป้า ก็ไปกระทบกับตลาดด้วยนะคะส่วนทางผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมความเป็นเลิศทางเทคโนโลยี RFID แห่งประเทศไทย คุณจำรัสสว่างสมุทร ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาของโครงการที่เขาไปจัดทำร่วมกัน เขาบอกว่าปีหน้าปี 57 อย่างที่บอกไปว่าตลาดตรงนี้จะโตได้อีกสักประมาณ 4.3% ไปอยู่ที่ 1,174 ล้านบาท ซึ่งมาจากหลักๆ มาจากการเจริญเติบโตของอุปกรณ์พกพา ซึ่งตรงนี้เองความต้องการเพิ่มขึ้นตลอดเวลาเลยนะคะ และระดับราคาต่อหน่วยลดลง เมื่อก่อนอาจจะมีราคาที่สูง เดี๋ยวนี้ราคาถูกลง คนก็สามารถจับจ่ายใช้สอย สามารถซื้อกินได้เพิ่มมากขึ้น ตลอดไปจนถึงความนิยมเป็น BYOD หรือว่าเอาอุปกรณ์ส่วนตัวที่ซื้อมา ใช้เป็นส่วนตัวในชีวิตประจำวัน เอาไปใช้ภายในที่ทำงานเพิ่มมากขึ้น ตรงนี้เองก็ทำให้การเติบโตของตลาดฮาร์ดแวร์สามารถที่จะโตต่อไปได้ แต่นะคะในขณะที่บอกว่าตลาดจะโตอีก 4.3% ก็ยังมีปัจจัยลบ เหมือนกันเลยกับปีนี้ที่จะยังโตต่อไปภายในปีหน้า นั่นคือโครงการขนาดใหญ่ ที่จะมีไหมคะความมั่นคงในด้านการเมืองเป็นยังไงกำลังซื้อเอกชนคือประชาชนอย่างเราๆเนี่ยลดลง ธุรกิจไอทีในภาพรวมเองก็ซบเซาลงไปด้วยนะคะ ครั้งนี้มองลงไปว่าถ้าเกิดความผันผวนด้านการเมืองยืดเยื้อ ยังไม่มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอีก ก็มีโอกาสนะคะที่โครงการภาครัฐจะยังไม่คืบหน้าไป ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้กำลังซื้อก็จะหดหายไปจากเดิม ก็เรียกได้ว่าตลาดน่าจะดีขึ้นในปีหน้านะคะ แต่ว่าตัวเลขก็ยังคงไม่เติบโตแบบสดใส รวมไปถึงก็ยังไม่สามารถทำลายสถิติในปี 2554 ได้ ก็คงต้องดูต่อไปนะคะว่ามีบริษัทไหนที่จะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง และส่งผลออกมาในราคาหุ้นในท้ายที่สุดค่ะ